หน่วยงานที่ทำเนียบรัฐบาลเคยบอกเอาไว้ว่าพฤศจิกาวันที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้
เนี่ยช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาไม่ต้นเดือนก็ปลายเดือนช่วงนี้ค่ะ
หิมะจะตกที่เชียงราย
ใช่
อันนี้ท่านบอกเอาไว้ผมต้องบันทึกเอาไว้กับน้องไบร์ทแล้วจะได้ติดตาม
ค่ะ
ปรากฏว่าเราลืมลืมไปแต่ท่านผู้ว่าเชียงรายท่านไม่ลืมเลย
ท่านผู้ว่าพงศักดิ์วังเสมอค่ะ เมื่อวานนี้โชว์การสวมใส่ชุดกันหนาวเสมือนแบบว่าอยู่ในเมืองหิมะของจริงเลยนะคะ
ใส่ชุดรับหิมะแล้วผู้ว่า
นี่คือเพื่อที่ต้องการจะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่เชียงรายค่ะ คือผู้ว่าพงศักดิ์บอกว่าเชียงรายเนี่ยอากาศเย็นเหมือนติดแอร์ทั้งเมือง แล้วก็มีการทำนายกันด้วยว่าเชียงรายปีนี้จะมีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น นั่นก็คือหิมะตกก็เลยอยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวกัน
อย่างนั้นเหรอ
ผู้ว่าใส่เองเลยค่ะ
นั่นแหละฮะ
เดี๋ยวหัวเปียกหิมะตกหัวเปียก
อ้าวหิมะตกเดี๋ยวหัวเปียกนะฮะ
ต้องคลุมหัวด้วยค่ะ
แล้วนี่ถ้าเกิดไม่ตกลงมาแล้วใครที่เคยบอกว่าหิมะจะตกปีนี้จะทำยังไงล่ะเนี่ย นี่ฮะแล้วดูภาพประกอบสิดู นี่เชียงรายฮะ
ค่ะ
เชิญชวนไปท่องเที่ยว อันนี้ทางผู้ว่าว่าอย่างนั้น
นี่หนาวมาก
เพราะถ้าตกก็จะเป็นการตกครั้งแรก
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณสมชัยใบม่วงกรมอุตุก็เคยบอกก่อนหน้านี้ที่เคยบอกว่าเป็นหิมะเมื่อหลายปีก่อนหลายสิบปีก็ไม่ใช่หิมะ
มันเป็นลูกเห็บ
มันเป็นลูกเห็บที่มีขนาดเล็ก
ค่ะ
แต่นี่ฮะ นี่เขารอหิมะกันแบบใจจดใจจ่อแล้วเนี่ยที่เชียงรายท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะ เราเตรียมชุดลุยหิมะกันหรือยัง
เออรองเท้าหิมะนะ ต้องเตรียมไว้นะ
หืม น้องไม้
ไปเชียงราย